สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะกับครูชมพูเนกหรือว่าครูชมพู่นั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องความเท่ากันทุกประการนะคะถ้าเกิดจะพูดว่าเท่ากันเท่ากันเราจะนึกถึงอะไรการที่รูปสองรูปจะเท่ากันทุกประการเนี่ยแสดงว่าอย่างน้อยๆต้องมีการเลื่อนมาแล้วทับกันได้สนิทถูกไหมคะอันนั้นถึงจะเรียกว่าเท่ากันทุกประการคือไม่ใหญ่กว่ากันหรือว่าไม่เล็กกว่ากันนะคะทีนี้ เราลองมาดูรูปทั้ง4รูป รูปทั้ง4รูปนี้เนี่ยลองให้นักเรียนพิจารณาดูสิคะว่าตอนนี้เรามีรูปกี่เหลี่ยมใน1 2 3 4 5รูปห้าเหลี่ยมนะคะห้าเหลี่ยมนี้เนี่ย เขาเป็นรูปที่เท่ากันทุกประการหรือเปล่า จากการที่เราเห็นนะคะเราเรียนเรื่องการแปลงทางเรขาคณิตไปแล้วเนาะจะเห็นว่ารูปสีฟ้านะคะรูปสีฟ้าเนี่ยกับรูปสีเหลืองนะคะ มีความเท่ากันหรือไม่ นักเรียนลองดูซิ เราจะเห็นว่าถ้าเกิดใช้การแปลงทางเรขาคณิต แกนตั้งคือแกน y แกนนอนคือแกน x ถูกไหมคะ ถ้าเกิดเราสะท้อนรูปสีฟ้าด้วยแกน y สะท้อนด้วยแกน y นะคะ จะเห็นว่า อันนี้เป็นแกน y เนาะแล้วก็อันนี้เป็นแกน x ถ้าสะท้อนรูปสีฟ้าด้วยแกน y ตรงนี้รูปสีฟ้าสมมุติครูให้อันนี้เป็นจุด A จุด A อยู่ห่างจากแกน y 2 หน่วย รูปนี้เป็นจุด B ละกัน จุด B ก็อยู่ห่างจากแกน y 2 หน่วยเหมือนกัน แล้วเราลองดูแต่ละจุดค่ะ จุดต่อจุดนะ จะเห็นว่า เป็นรูปที่เท่ากันทุกประการ เพราะว่าเกิดจากการสะท้อนของรูปสีฟ้า สะท้อนกับแกน y จะได้รูปสีเหลือง ลองนับช่องดูก็ได้ค่ะ ตอนนี้เรามีช่องนี่ช่องเราจะเป็นเส้นประประถูกไหม เนี่ยค่ะ ตอนนี้ขนาดเนี่ย หรือพื้นที่เนี่ยจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ช่องครึ่ง รูปสีเหลืองค่ะ พื้นที่ของเขา ก็มีเท่ากับ 5 ช่องครึ่งเช่นเดียวกัน ถูกไหมคะ แปลว่า เราสามารถตรวจสอบ ความเท่ากันทุกประการ ของรูปเลขาคณิตใดๆก็ตามได้จาก 1 จะต้องมีการแปลงทางเลขาคณิต จากรูปต้นแบบมายังอีกรูปหนึ่ง แล้วทับกันได้สนิท นะคะจะต้องพิสูจน์ได้ด้วยการแปลงทางเลขาคณิตไม่ว่าจะเป็นทบทวนให้ค่ะ 1. การเลื่อนขนาน 2. การสะท้อน และ 3. การหมุนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าครูชมพู่เรียกรูปนี้ว่ารูปที่ 1 รูปสีเหลืองว่ารูปที่ 2 รูปสีเขียวว่ารูปที่ 3 และรูปสีสองสีเนี่ยค่ะว่ารูปที่ 4 นักเรียนลองพิจารณาดูสิคะว่า จากรูปที่ 2 มารูปที่ 3 เนี่ย เท่ากันทุกประการโดยตรวจสอบจากการแปลงทางเลขาคณิตแบบใดได้บ้าง อันนี้ลองไปนั่งคิดดูเล่นๆนะคะ เพราะว่าเทอมที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องการแปลงทางเลขาคณิตมาพอสมควรแล้วเนาะ ต่อไปค่ะ รูปนี้ค่ะ รูปลูกศรสีฟ้าและสีเหลือง รูปวงกลมที่หายไปเศษ1/4สีชมพูและสีเขียว ให้นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะว่า ทั้งสองคู่นี้เป็นรูปเลขาคณิตที่เท่ากันทุกประการหรือไม่ นะคะ ทีนี้เรามาดูนิยามของรูปเลขาคณิตที่เท่ากันทุกประการกันดีกว่าค่ะนิยามเขาได้กล่าวไว้ว่ารูปเลขาคณิตสองรูปจะเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อเราสามารถเคลื่อนที่รูปหนึ่งไปทับอีกรูปหนึ่งได้สนิทเน้นเลยนะคะ เราจะต้องสามารถเคลื่อนที่ไปทับอีกรูปหนึ่งได้สนิท ถึงจะเรียกว่าทั้งสองนั้นเท่ากันทุกประการนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ต้องทับกันสนิทเท่านั้นนะคะ รูป A กับรูป B ลองดูนะคะ ถ้ากำหนดให้รูป A กับรูป B เท่ากันทุกประการ เราจะสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ รูป A เท่ากันทุกประการ แบบนี้นะคะ เท่ากันทุกประการกับรูป B จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับแล้วมีขีดเป็นคลื่นอยู่ข้างบนนะคะ อ่านว่าเท่ากันทุกประการ รูป A เท่ากันทุกประการกับรูป B หรือ รูป A และรูป B เท่ากันทุกประการก็ได้ค่ะ ความเท่ากันทุกประการของส่วนของเส้นตรง ความเท่ากันทุกประการของส่วนของเส้นตรงเนี่ย โดยปกติแล้วส่วนของเส้นตรงเน้นนะคะ ต้องเป็นส่วนของเส้นตรงไม่ใช่เส้นตรงนะคะ เพราะว่าเส้นตรงเนี่ยเราจะสามารถต่อเส้นความยาวออกไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ส่วนของเส้นตรงไม่สามารถต่อเส้นออกไปได้แล้ว ทีนี้หลักการในการพิจารณาส่วนของเส้นตรงที่เท่ากันทุกประการเนี่ย ก็จะเท่ากันก็ต่อเมื่อส่วนของเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นยาวเท่ากันค่ะ เน้นเลยนะคะว่าส่วนของเส้นตรงนี้ต้องยาวเท่ากัน เราถึงจะเรียกว่าเท่ากันทุกประการค่ะ ตัวอย่างค่ะ จงหาว่าส่วนของเส้นตรง AB เท่ากันทุกประการกับส่วนของเส้นตรง CD หรือไม่ สองเส้นนี้นะคะ สีน้ำเงินและสีแดง จะเห็นได้ว่าเราสามารถ เลื่อนส่วนของเส้นตรง AB นะคะ มาทับส่วนของเส้นตรง CD ได้สนิท ไม่มีส่วนไหนที่ยาวกว่ากันหรือสั้นกว่ากันเลย เพราะฉะนั้นก็เลยสรุปได้ว่าส่วนของเส้นตรง AB เท่ากันทุกประการกับส่วนของเส้นตรง CD ค่ะ ความเท่ากันทุกประการของมุม หลักการนะคะ มุมสองมุมจะเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อ มุมทั้งสองมุมนั้นมีขนาดเท่ากันค่ะ ซึ่งเราจะพิจารณาแค่ขนาดของมุมเท่านั้น เราจะไม่สนใจนะคะว่าแขนของมุมทั้งสองเนี่ยจะมีความยาวเท่ากันหรือไม่ เพราะแขนของมุมทั้งสองเนี่ยเป็นรังสี รังสีสามารถต่อเส้นออกไปได้ยาวเท่าไรก็ได้นะคะ จะพิจารณาแค่ขนาดของมุมเท่านั้น ตัวอย่างเช่น จงหาว่า มุม ABC เขียนสัญลักษณ์ก็คือเราจะพูดถึงมุมไหน ให้เอาตัวอักษรนั้นไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ใส่หมวกข้างบนให้เขา มุม ABC เท่ากันทุกประการกับมุม DEF หรือไม่ นะคะ ดูดีๆนะคะ จากรูปนี้ค่ะ สีเขียว ถ้าเกิดสมมุติว่าแม่ได้เลื่อนนะคะ มุม ABC ไปทับมุม DEF จะเห็นว่าสามารถทับกันได้สนิท ดังนั้นค่ะ เราเลยสรุปได้ว่า มุม ABC เท่ากันทุกประการกับมุม DEF ค่ะ สมบัติความเท่ากันทุกประการนั้น รูป A เท่ากันทุกประการกับรูป A รูป B เท่ากันทุกประการกับรูป B และรูป C เท่ากันทุกประการกับรูป C อันเนี้ยเราเรียกกันว่าสมบัติการสะท้อน เพราะอะไรคะ เหมือนกระจกอะค่ะ ซ้ายกับขวา สะท้อนได้ รูปเดียวกัน เพราะฉะนั้นแบบนี้เรียกว่าสมบัติการสะท้อนค่ะ ต่อไปนะคะ รูป A เท่ากันทุกประการกับรูป B แล้วถ้ารูป A เท่ากันทุกประการกับรูป B แล้ว รูป B ก็เท่ากันทุกประการกับรูป A เช่นเดียวกัน รูป C เท่ากันทุกประการกับรูป D แล้ว รูป D ก็เท่ากันทุกประการกับรูป C เช่นเดียวกัน แบบนี้นะคะเราจะเรียกว่าสมบัติสมมาตรค่ะ ก็คือสองรูปเนี้ยเขากำหนดให้เป็นคนละรูปแต่เขาเท่ากันทุกประการคือสามารถเลื่อนมาทับกันสนิทก็คือชื่อคนละชื่อเนาะจะไม่เหมือนกับสมบัติการสะท้อนเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ก็คือชื่อเดียวกันรูปเดียวกันเลยนะคะ แต่อันนี้คนละรูปแต่เขาเท่ากันทุกประการก็เป็นสมบัติการสมมาตรค่ะ และต่อไป เรามีรูป A ค่ะที่เท่ากันทุกประการกับรูป B และเรามีรูป B ค่ะที่เท่ากันทุกประการกับรูป C ดังนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่ารูป A จึงเท่ากันทุกประการกับรูป C แบบนี้เราเรียกกันว่าสมบัติการถ่ายทอด ซึ่งสมบัติการถ่ายทอดจะมีตัวที่ทำให้เราสังเกตนะคะ ได้ก็คือเนี่ยค่ะ เขาจะมีรูป B เป็นเหมือนสะพานเชื่อม เห็นไหมคะนักเรียน เขาจะมีรูป B นะคะเป็นสะพานเชื่อม เมื่อรูป A และรูป C ต่างก็เท่ากับรูป B เช่นเดียวกัน ดังนั้นเราก็เลยสามารถ สรุปได้เลยว่ารูป A ก็ต้องเท่ากับรูป C ค่ะ สรุปทั้ง3สมบัตินะคะ รูป A เท่ากับรูป A เราจะเรียกว่าสมบัติการสะท้อน แต่ถ้าเกิดเป็นสมบัติการสมมาตรจะต้องมี2ชื่อใช่ไหมคะ ถ้ารูป A เท่ากันทุกประการกับรูป B แล้วรูป B ก็ย่อมเท่ากันทุกประการกับรูป A ค่ะ และสมบัติการถ่ายทอดแน่นอนจะต้องมีตัวเชื่อมนะคะ ถ้ารูป A เท่ากันทุกประการกับรูป B และรูป B เท่ากันทุกประการกับรูป C แล้ว เราย่อมสรุปได้ว่ารูป A ก็ต้องเท่ากันทุกประการกับรูป C ค่ะ ความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยม อันนี้คือหัวข้อถัดมานะคะ ความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าครูชมพู่ให้นักเรียนตัดกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยม2รูป ให้เท่ากันทุกประการ ทำยังไงเราถึงจะรู้ว่ากระดาษที่เราตัด2แผ่นนั้นน่ะ มันมีความเท่ากันจริงๆ ก็คือต้องเอามาประกบกันหรือทับกันแล้วทับกันสนิท บางคนอาจจะใช้กระดาษลอกลาย แต่ถ้าครูชมพู่บอกว่าไม่อนุญาตให้นักเรียนสร้างโดยใช้กระดาษลอกลายล่ะคะ นักเรียนคิดว่านักเรียนจะมีวิธีการ สร้างรูปสามเหลี่ยมอย่างไรให้เท่ากันทุกประการ ซึ่งจากองค์ประกอบของรูปสามเหลี่ยมนั้นเราจะเห็นว่าจะประกอบไปด้วยด้าน3ด้าน ก็คือด้านที่1ด้าน AB ด้านที่2ด้าน AC และด้านที่3ด้าน BC เช่นเดียวกันสามเหลี่ยมรูปที่2นะคะ ด้านที่1ด้าน DE ด้านที่2ด้าน DF และด้านที่3ด้าน EF นั่นเอง ถ้านักเรียนลองสังเกตดีๆสามเหลี่ยมก็ต้องมี3มุมใช่ไหมคะ ดังนั้นเราลองมาดูกันค่ะ จากรูป2รูป ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้การแปลงทางเรขาคณิต ก็คือการสะท้อนจะเห็นว่า เราสามารถที่จะสะท้อน รูปนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ผ่านเส้นสะท้อนก็คือเส้นนี้ เนี่ยค่ะ แล้ว จากรูปซ้ายจะพลิกมาทับรูปขวา หรือรูปขวาสามารถพลิกมาทับกับรูปซ้ายได้สนิท เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดเรื่องด้านนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า ด้านที่เป็นเลข1ด้าน AB จะเท่ากับด้าน DE ด้านที่ 2 ด้าน AC จะเท่ากับด้าน DF และด้านที่ 3 ด้าน BC จะเท่ากับด้าน EF นั่นเอง จะเห็นว่า เท่ากันเป็นคู่คู่ทั้งหมด 3 คู่นะคะ ในขณะเดียวกันมุม ก็ มุม BAC ก็จะเท่ากับมุม D เท่ากับมุม EDF ต่อไปค่ะ มุม ABC ก็จะเท่ากับมุม DEF และมุม ACB จะเท่ากับมุม DFE จากที่ครูพูดไปนักเรียนอาจจะฟังไม่ทัน เรามาสรุปกันอีกครั้งค่ะ ด้านที่สมในกันคำว่าสมในคือเท่ากันเป็นคู่คู่คู่ต่อคู่นะคะ ด้าน AB เท่ากับด้าน DE ด้าน AC เท่ากับด้าน DF ด้าน BC เท่ากับด้าน EF และมาดูมุมค่ะ มุมที่สมในกันจะมี 3 คู่ มุม A เท่ากับมุม D มุม B เท่ากับมุม E มุม C เท่ากับมุม F เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมนะคะ 2 รูปจะเท่ากันทุกประการเราจะต้องหาด้านคู่ที่สมในกันให้ได้ 3 คู่ และมุมคู่ที่สมในกันให้ได้ 3 คู่ เช่นเดียวกันค่ะ ถึงจะเรียกว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้ เท่ากันทุกประการ สรุปอีกครั้งนะคะ จะเท่ากันทุกประการต้องมีอะไรคะนักเรียนมุมคู่ที่สมในกัน และด้านคู่ที่สมในกันเป็นคู่คู่นะคะ คู่ต่อคู่ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะสามารถเขียนแสดงความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมได้ดังนี้ค่ะ สามเหลี่ยม ABC จะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม DEF นี่ค่ะ เขียนได้ดังนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ จากเมื่อกี้ที่ฟังคุณครูชมพู่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องความเท่ากันทุกประการของรูปเรขาคณิต ไม่ว่าจะเป็นความเท่ากันทุกประการของรูปต่างๆ ความเท่ากันทุกประการของเส้นตรง ความเท่ากันทุกประการของมุม และความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนที่เรียนในชั้นเรียนของครูชมพู่นะคะ ก็จะมีเอกสารเกี่ยวกับเรื่องความเท่ากันทุกประการนะคะ เป็นแบบสรุปให้นะคะ ไปดาวน์โหลดได้อยู่ใน Google Classroom นะคะ ของครูชมพู่นั่นเอง ตัวนี้ค่ะ เอกสารจะประกอบไปด้วยมีคำอธิบายแล้วก็มีแบบฝึกหัดนะคะสำหรับเมื่อกี้ที่ได้สอนไปแล้วนะคะ ก็ขอให้แบบฝึกหัดนักเรียนเลยแล้วกัน ก็ลองทำดูนะคะว่า จากที่ฟังไปเนี่ย เรามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ แบบฝึกหัดค่ะ ขอให้เป็นแบบฝึกหัดที่1จะอยู่หน้าที่2นะคะ แบบฝึกหัดนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องความเท่ากันทุกประการของพวกเส้นตรงพวกมุมนะคะ ลองตอบคำถามทั้ง5ข้อดูนะคะ ว่า อย่างเช่นเนี่ยค่ะ ข้อ2 รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส2รูปมีความยาวรอบรูปเท่ากัน จะเท่ากันทุกประการหรือไม่ อันนี้ลองไปดูนะคะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดต่อไป แบบฝึกหัดนี้จะเป็นเรื่องความเท่ากันทุกประการของมุมนะคะ จะอยู่หน้าที่4นะคะ จะอยู่หน้าที่4 ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำเกี่ยวกับเรื่องความเท่ากันทุกประการของมุมเนี่ย ก็ขอเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ อันนี้คือเป็นความรู้พื้นฐานที่เรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วแหละ เกี่ยวกับเรื่องมุม สมมุติว่าคุณครูมีเส้นตรง2เส้นตัดกัน คือเส้นตรง AB ตัดกับเส้นตรง CD พอตัดกันแล้วจะเกิดมุมขึ้นทั้งหมด4มุม นะคะ เกิดมุมขึ้นทั้งหมด4มุม ตัดกันที่จุด O นะคะ อันนี้ไม่ใช่มุม 01 นะลูก อันนี้จุด O นะคะ จุดแดงๆ เราจะเรียกมุมที่อยู่ตรงข้ามกันว่ามุมตรงข้าม ซึ่งมุมตรงข้ามที่เกิดจากการตัดกันของเส้นตรง2เส้น จะมีขนาดเท่ากันเสมอ นะคะ และเราจะเรียกมุมที่อยู่ติดกันว่ามุมประชิด เช่นมุม1กับมุม2เนี่ยเรียกว่ามุมประชิด มุม3กับมุม4เรียกว่ามุมประชิด ซึ่งคุณสมบัติของมุมประชิดคือมุมประชิดจะรวมกันได้ 180 องศาเสมอนั่นเองนะคะ ก็ลองให้ทำแบบฝึกหัดหน้า4และหน้า5นะคะ แบบฝึกหัดที่2เนาะ ไม่ยากนะคะ และความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมเรามาพูดถึงด้านคู่ที่สมในกันและมุมคู่ที่สมในกัน และอธิบายไปแล้วก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่3ที่อยู่หน้า7นะคะ มีแบบฝึกหัดทั้งหมด3แบบฝึกหัดที่อยากให้ลองทำในวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดที่1แบบฝึกหัดที่2และแบบฝึกหัดที่3ก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะตั้งใจฟังและทดลองทำแบบฝึกหัดเองนะคะ ส่วนคลิปเฉลยเนี่ยของ3แบบฝึกหัดนี้จะตามมาทีหลังนะคะ สามารถติดตามได้ใน Google Classroom หรือ YouTube ของช่องครูชมพู่เนกนะคะ หรือจะเป็นเพจก็ได้นะคะ Math for Fun by ครูชมพู่นะคะ ก็เป็นการเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นติดตามกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังมากๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ